สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ สวัสดีวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับผม วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ แต่เรายังมีไอ้วัตถุดิบของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขมนะครับ ที่บ่าวบาสล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูเด็ดๆมานำเสนอเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือเมนู ก้อยเห็ดผึ้งขมนะครับผม หรือว่าเห็ดขมยูคาของเรานะครับ อันนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีหอมใบเลื่อยนะครับ พร้อมกับมะนาวแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผม หลังจากนี้ก็จะไปลงมือทำนะครับ รอรับชมกันนะครับว่าเมนูนี้จะออกมาสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปรอรับชมกันนะครับ มาครับพี่น้อง หลังจากที่เราเตรียมของก็มาหั่นต้นหอมผักชีไว้เลยครับผม เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ รับชมกันยาวๆนะครับ ขั้นตอนการทำเมนูนี้ครับ บอกได้คำเดียวครับ มันต้องออกมาสวยงามและแซ่บมากครับผม มื้ออื่นพุ่นละครับ ว่าจะได้เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าครับผม หลังจากวันนี้ติดงานนะครับ
ติดงานสีชมพู
ติดงานสีชมพูครับ เป็นพ่อครัวจำเป็นครับ จัดไป2 เมนูใหญ่ๆเลยครับวันนี้
อยากซะหน่อยนี่แหละพี่น้อง
ขั้นตอนเบสิกนะครับช่วงนี้ หั่นไว้มันก็ง่ายครับ หลังจากต่อจากนี้เราก็จะไปทำก้อยให้พี่น้องรับชมกันนะครับ
ก้อยให้คนกรุงเทพสู่กันกินนำพี่น้อง
ครับ
คนกรุงเทพเรามางานแต่งเอ้ยมางานผูกข้อไม้ข้อมือค่ะก้อยให้เขาเจ้ากินนำแน่เราอยากกิน
บางคนเพิ่นบ่เคยได้ลิ้มรสอาหารบ้านนอกคอกนาเฮาครับ เพิ่นก็กินแต่อาหารแบบดีๆเนาะ
อาหารไทย
ครับ อาหารสไตล์ไทยๆครับ อันนี้ก็มาเมืองอาหารอีสานเลยครับผม นี่ใส่หอมหัวใหญ่นำครับผม
เสียงดนตรี มีดบ่ค่อยคมละติบ่บาด
คนหยาดเมียครับผม
บ่แม่นดอกบ่ฝนเอาซื่อๆนี่ล่ะ
มีดของเรามันหนาไงเรามาหั่นแบบ เราใช้ไม่ถูกวิธีเพราะว่าตัวถูกวิธีเราไม่ได้ใช้มันเล็ก นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนี้ก็จะได้หันไปทำ ก้อยเห็ดขมกันเลยครับผม มาครับ ตอนนี้เราก็มาลงมือทำก้อยเห็ดขมเลยนะครับผม มาครับ อุ๊บโอ้โห หนักมากครับผม
แม่นน้อยๆ
มาครับ ใส่ไปเลยครับ
เครื่องหม้ออั่วรั่ว
นี่แหละครับ วัตถุดิบของเรานะครับผมไม่มีอะไรมากครับผม มาครับ ใส่ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนะครับ ใส่ครึ่งทัพพี ไปก่อน ตามมาด้วยพริกป่นครับผม
อย่าหลายเด้อพริกนี่เผ็ดแห้ง พอค่ะ
นี่ครับพริกป่น ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม ว้าว นะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับผมผงนัวของเรานะครับ ก็จะช่ำๆหน่อยนะครับ ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้าของเรานะครับ น้ำปลาร้าไม่เยอะครับนิดนึง ต่อด้วยน้ำปลานิดนึงครับ หลังจากนี้เราก็จะใส่มะนาวครับ สาวหน่อยมากเปรี้ยวปะครับ
เอากลางๆเพราะเราไม่ได้กินคนเดียวกินหลายคน
น้ำหน่วยหน่อยๆได้พี่น้องแต่ว่าน้ำหลายหลายๆครับ
หอมล่ะ
หอมแห้ง
พอแล้วเบาบาดกลัวมันเปรี้ยวเกิน
มันต้องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ เบื้องต้นก็คนก่อนครับพี่น้อง น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะครับ มาครับ นี่ครับพี่น้อง ซอยไว้เรียบร้อยใส่ไปเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เครื่องนี่ก็สิจัดเต็มนะครับ หอมขนาดเลยครับ คนผู้หนึ่งกับปิวออกจากหม้อก็มีครับพี่น้อง
แรงเหรอ
ตัวนี้แรงเยอะ เดินป่าบ่อย กล้ามขาเป็นมัดๆครับผม
ซิม เอาบาสซิมนะ
นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมครับผม มาครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวบาสสาวน้อยได้ชิมแล้วนะครับ รสชาติจัดจ้านครับ อร่อยถึงใจครับผม หลังจากนี้ก็จะจัดขึ้นโต๊ะครับผม นะครับ แล้วก็เยอะมากเลยนะครับผม แต่จะขึ้นโต๊ะแค่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่า ไม่พอใส่นะครับ ภาชนะของเรามันเยอะเกิน นะครับพี่น้อง ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูก้อยเห็ดขมของเรานะครับ หน้าตาออกมาสีสันสวยงามมากครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ